การเตรียมตัวก่อนผ่าตัดโรคหลอดเลือดแดงใหญ่ จัดทำโดยหอผู้ป่วยวิกฤตอุบัติเหตุและศัลยกรรมหัวใจค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักโรคหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองกันก่อนนะคะ โรคหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพอง คือการบวมนูนที่จุดใดก็ได้ ตามแนวหลอดเลือดแดงใหญ่ ซึ่งจะเรียกชื่อตามตำแหน่งที่เกิดขึ้น เช่น โป่งพองในช่องอก หรือโป่งพองในช่องท้อง เป็นต้น ส่วนโรคหลอดเลือดแดงใหญ่แตกเซาะ จะเกิดได้สองแบบ คือ แตกเซาะจากบริเวณด้านหน้า ลงไปถึงด้านหลัง และลงไปยังช่องท้อง และแตกเซาะจากด้านหลัง เซาะไปในทรวงอก และลงไปที่ช่องท้อง ซึ่งทั้งสองแบบมีอัตราเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ค่ะ อาการของโรคหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพอง หรือหลอดเลือดแดงใหญ่แตกเซาะ เริ่มจากมีอาการปวดเสียดแทงบริเวณหน้าอกอย่างรุนแรง อย่างกระทันหัน ลักษณะคล้ายเหมือนถูกมีดแทง หรือปวดท้องรุนแรง คลำพบก้อนเต้นได้บริเวณช่องท้อง ซึ่งเมื่อตรวจพบแล้วต้องรีบทำการผ่าตัดรักษาโดยเร่งด่วนค่ะ การเตรียมตัวก่อนผ่าตัดหัวใจ แบ่งเป็นการเตรียมความพร้อมด้านร่างกาย และการเตรียมความพร้อมด้านจิตใจค่ะ การเตรียมความพร้อมด้านร่างกาย 1. เตรียมความพร้อมของปอด โดยใช้อุปกรณ์ฝึกบริหารปอดอย่างถูกวิธี เพื่อช่วยลดภาวะแทรกซ้อนภายหลังการผ่าตัด เช่น ภาวะปอดแฟบ และหายใจลำบาก เป็นต้น เรามาชมวิธีการดูดลูกบอลบริหารปอดอย่างถูกวิธีกันนะคะ โดยเริ่มจาก 1. จัดท่านั่งให้ผู้ใช้นั่งให้สะดวก และถืออุปกรณ์ไว้ในระดับอกค่ะ 2. หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกอย่างช้าๆ ประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ 3. อมบริเวณปากคาบและปิดปากให้สนิท เริ่มดูดลูกบอลให้ลอยขึ้นอย่างช้าๆ ค้างไว้อย่างน้อย 3-5 วินาทีค่ะ ทำซ้ำอย่างน้อย 5-10 ครั้งต่อรอบ วันละ 3-4 ครั้ง เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนหรือเมื่อมีเวลาว่าง พยายามดูดลูกบอลให้ได้อย่างน้อยวันละ 100 ครั้งต่อวัน จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของปอดให้ดีขึ้นได้ค่ะ การฝึกหายใจอย่างถูกวิธี เริ่มจากใช้มือหนึ่งข้างวางทาบบริเวณหน้าอก และใช้มืออีกหนึ่งข้างวางทาบบริเวณหน้าท้อง สูดลมหายใจเข้าทางจมูกให้ท้องป่อง และเป่าลมหายใจออกทางปากให้ท้องยุบค่ะ ทำซ้ำ 5 ครั้งต่อรอบวันละ 3-4 ครั้ง เป็นการฝึกหายใจอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การไอขับเสมหะอย่างถูกวิธีหลังผ่าตัด นั่งในท่าที่สบายและกอดหมอนประคองแผลบริเวณอก หายใจเข้าลึกๆทางจมูกกั้นหายใจนับ 1 ถึง 3 พ่นลมหายใจออกทางปากอย่างรวดเร็วและแรง การเตรียมความพร้อมด้านร่างกายในข้อที่ 2 ควรไปพบทันตแพทย์เพื่อรักษาโรคฟันผุ เหงือกอักเสบให้เรียบร้อย เพราะฟันผุอาจเป็นสาเหตุของการติดเชื้อภายหลังการผ่าตัดได้ ข้อสำคัญ ท่านต้องบอกทันตแพทย์ว่าท่านเป็นโรคหัวใจ เพื่อจะได้รับยาปฏิชีวนะก่อนทำฟันค่ะ 3. ควรงดดื่มแอลกอฮอล์และงดสูบบุหรี่ก่อนการผ่าตัดอย่างน้อย 2 สัปดาห์ หากเป็นไปได้ ควรพยายามเลิกบุหรี่ให้เด็ดขาด เพราะการสูบบุหรี่จะทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการกลับมาเป็นซ้ำของภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบตันได้อีก และมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนในระบบทางเดินหายใจหลังผ่าตัดได้ 4. ถ้ามีประวัติเลือดออกง่ายหยุดยากผิดปกติ หรือมีจ้ำเลือดตามร่างกาย ต้องแจ้งให้แพทย์ทราบก่อนทุกครั้ง 5. งดยาบางชนิดอย่างน้อย 5-7 วัน ตามแพทย์สั่ง ห้ามปรับหรือหยุดยาเองโดยที่แพทย์ไม่ได้สั่งเป็นอันขาด การเตรียมความพร้อมด้านจิตใจ โดยการทำใจให้สบาย ไม่เครียด พยายามทำสมาธิ และหาวิธีผ่อนคลาย เพื่อคลายความวิตกกังวลในจิตใจ ขั้นตอนการผ่าตัดหัวใจ เริ่มจากผู้ป่วยจะได้รับยาดมสลบตลอดเวลาที่ทำการผ่าตัด หลังจากนั้นแพทย์จะเปิดแผลผ่าตัดกึ่งกลางหน้าอก และทำให้หัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ โดยมีการใช้เครื่องปอดและหัวใจเทียมทำงานแทนหัวใจจริง ศัลยแพทย์ทางด้านหัวใจจะทำการผ่าตัดซ่อมแซมหัวใจตามโรคและอาการที่ผู้ป่วยเป็น หลังจากผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ศัลยแพทย์จะทำให้หัวใจของผู้ป่วยกลับมาเต้นอีกครั้ง และเย็บซ่อมแซมกระดูกหน้าอก ก่อนทำการปิดปากแผลที่หน้าอก ระยะเวลาที่ใช้ในการผ่าตัดเฉลี่ยประมาณ 4-6 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับอาการของผู้ป่วยแต่ละรายค่ะ การรักษาโดยการผ่าตัดหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพอง และหลอดเลือดแดงใหญ่แตกเซาะ กรณีที่หลอดเลือดแดงโป่งพองไม่มาก และไม่มีอาการปริแตกของหลอดเลือด แพทย์อาจพิจารณาใช้การผ่าตัดแบบใส่หลอดเลือดเทียมหุ้มกราฟ โดยใช้วิธีการใส่สายสวนหลอดเลือดเทียม ผ่านขาหนีบของผู้ป่วย ซึ่งเป็นการผ่าตัดขนาดเล็ก ภาวะแทรกซ้อนน้อย และพักฟื้นไวค่ะ แต่ในกรณีที่มีการปริแตกหรือหลอดเลือดแตกเซาะแล้วนั้น แพทย์จะพิจารณาใช้การผ่าตัดโดยเปิดช่องอก และทำการตัดต่อเส้นเลือดบริเวณที่ปริแตกออก และใช้หลอดเลือดเทียมหุ้มกราฟ ในการเย็บตัดต่อแทน ซึ่งเป็นการผ่าตัดขนาดใหญ่ มีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนได้สูง และต้องใช้ทีมผ่าตัดจำนวนมากค่ะ การปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดหัวใจ ขณะพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ภายหลังการผ่าตัดหัวใจ ผู้ป่วยจะได้รับการพักฟื้นในหอผู้ป่วยวิกฤตอุบัติเหตุและศัลยกรรมหัวใจ โดยมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ และเครื่องมือพิเศษต่างๆ ติดตามอาการอย่างใกล้ชิด ภายใต้การดูแลของทีมแพทย์พยาบาล ICU ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ อุปกรณ์ต่างๆ ที่ผู้ป่วยต้องพบเจอภายหลังการผ่าตัด 1. ผู้ป่วยจะได้รับการใส่ท่อช่วยหายใจ และเครื่องช่วยหายใจมาจากห้องผ่าตัด 2. สายยางสำหรับใส่ในจมูกและต่อลงไปถึงกระเพาะอาหาร เพื่อใช้ระบายลมในช่องท้อง หรือเพื่อให้อาหารทางสายยางค่ะ 3. สายสวนทางหลอดเลือดดำส่วนกลาง เพื่อให้ยาที่มีความเข้มข้นสูง ผ่านทางหลอดเลือดดำใหญ่ที่คอ เพื่อไปสู่หัวใจโดยตรงค่ะ 4. สายวัดความดันในหลอดเลือดแดงที่บริเวณแขนหรือข้อมือข้างใดข้างหนึ่ง เพื่อใช้ในการติดตามความดันโลหิตอย่างใกล้ชิด 5. แผลผ่าตัดบริเวณกลางหน้าอก และสายยางซิลิโคน 2-3 สาย เพื่อระบายเลือดและน้ำที่คั่งค้างในช่องอก 6. สายสวนปัสสาวะ ซึ่งจะถูกใส่คาสายสวนไว้ตลอดการผ่าตัด จนถึงพักฟื้นใน ICU เพื่อวัดปริมาณน้ำเข้าน้ำออกในร่างกายทุก 1 ชั่วโมงค่ะ 7. กรณีผ่าตัดทำบายพาส ผู้ป่วยจะมีแผลผ่าตัดกลางหน้าอก และแผลผ่าตัดบริเวณแขนหรือขาที่ถูกเลาะเส้นเลือดไปใช้ตัดต่อทำทางเบี่ยงเส้นเลือดหัวใจ แต่ถ้าเป็นการผ่าตัดลิ้นหัวใจหรือผ่าตัดหลอดเลือดแดงใหญ่ ผู้ป่วยจะมีแผลเพียงแค่ตรงกลางหน้าอกเท่านั้นค่ะ 8. อุปกรณ์ช่วยชีวิตอื่นๆ เพิ่มเติม กรณีที่ผู้ป่วยมีอาการวิกฤตมากหรือแย่ลงภายหลังการผ่าตัด ซึ่งแพทย์และทีมการรักษาจะเป็นผู้พิจารณาใส่อุปกรณ์พิเศษเพิ่มเติมตามอาการของผู้ป่วย เช่น เครื่องพยุงการทำงานของหัวใจ หรือเครื่องปอดและหัวใจเทียม ที่เรียกกันว่าเอ็กโม เป็นต้น ภายหลังการผ่าตัด ผู้ป่วยจะต้องถูกจำกัดน้ำดื่ม เพื่อป้องกันภาวะน้ำเกิน โดยจะสามารถดื่มน้ำได้เท่าที่แพทย์และพยาบาลกำหนดให้เท่านั้น ระวังน้ำเกินหลังการผ่าตัด จนทำให้น้ำท่วมปอดนะคะ การพักฟื้นในหอผู้ป่วยวิกฤต ICU ระยะเวลาพักฟื้นอย่างน้อย 2-3 วัน แล้วแต่อาการของผู้ป่วยแต่ละท่าน หากพ้นระยะวิกฤตแล้ว แพทย์จะเป็นผู้พิจารณาให้ย้ายไปพักฟื้นต่อและฝึกกายภาพได้ที่หอผู้ป่วยในค่ะ ภายหลังการผ่าตัดหัวใจ ผู้ป่วยจะต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ มากมาย ดังนั้น ทีมการรักษาจึงมีความจำเป็นที่จะขออนุญาตผูกมัดรัดตึงที่บริเวณข้อมือทั้งสองข้างของผู้ป่วยไว้ก่อนในช่วงแรก เพื่อป้องกันการดึงท่อช่วยหายใจและดึงสายอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งกรณีนี้อาจเกิดขึ้นได้เมื่อผู้ป่วยยังมีภาวะมึนเมาจากอาการดมยาสลบ และทำให้เกิดการสับสนจนดึงอุปกรณ์ได้ค่ะ แต่ถ้าหากผู้ป่วยมีอาการคงที่แล้ว หลังนำท่อช่วยหายใจออก เราจะทำการคลายผ้าผูกรัดมัดตึงให้เป็นปกตินะคะ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาพบกันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมการดูแลผู้ป่วยหลังผ่าตัดหัวใจในระยะวิกฤต หอผู้ป่วยวิกฤตอุบัติเหตุและศัลยกรรมหัวใจ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ แล้วพบกันค่ะ